ชาวราศีพฤษภเดือนสิงหา 2565 การทำธุรกิจมีโอกาสได้เงินเป็นกอบเป็นกำ คนโสดถ้ามีใครเข้ามาจีบอย่าลืมเช็คประวัติอีกฝ่ายให้ดีๆ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong.
ดวงปังปุริเย่ของชาวราศีพฤษภ การทำงานต่างๆมีโอกาสประสบความสำเร็จและจะเป็นความสำเร็จที่คงอยู่ยาวนาน การทำธุรกิจก็มีโอกาสได้เงินเป็นกอบเป็นกำ แต่มีข้อแม้ว่าจะต้องทำเองคนเดียวแทบจะทุกอย่างห้ามยืมจมูกคนอื่นหายใจ และที่สำคัญต้องสามารถพลิกแพลงกลยุทธ์เป็นถ้าวิธีการเก่าๆใช้ไม่ได้ก็สามารถใช้วิธีการใหม่ๆได้ ดวงปังพินาศของชาวราศีพฤษภ ในช่วงเดือนนี้เพื่อนๆถ้ามีความคาดหวังที่เกี่ยวกับความรู้สึก ก็มีแนวโน้มที่จะผิดหวัง เรื่องแย่ๆที่ทำให้รู้สึกไม่ค่อยดีก็จะยังคงค้างคาภายในเดือนนี้ต่อไปยังไม่สามารถหาทางแก้ได้ง่ายๆโดยเฉพาะเรื่องแย่ๆที่มีที่มาตั้งแต่เดือนก่อนๆคำแนะนำก็คือเพื่อนๆจะต้องรู้จักการถอยให้เป็น บางสถานการณ์การยอมแพ้ไม่ใช่เรื่องเลวร้ายแต่เป็นการถอยมาตั้งหลักเพื่อวางแผนที่ดีขึ้นในสเต็ปต่อไป เพราะคนที่แพ้ไม่เป็นเลยก็จะไม่สามารถชนะเป็นเช่นเดียวกัน ดวงความรักของชาวราศีพฤษภ ความรักของคนโสดเพื่อนๆมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาจีบแต่ขอเตือนเอาไว้ว่าคนที่เข้ามาจีบเพื่อนๆนั้นมีโอกาส 50-50 ที่จะเป็นคนไม่น่าไว้วางใจหรือไม่ชอบมาพากล ดังนั้นขอให้เพื่อนๆสืบประวัติคนที่เข้ามาจีบให้ดีๆว่าเป็นคนที่ประกอบอาชีพอะไร มีพื้นเพแบบไหนลักษณะนิสัยเป็นอย่างไร มีหนี้สินมาก่อนหรือไม่สามารถเข้ากับเราได้หรือไม่เคยมีครอบครัวมาก่อนหรือไม่มีลูกติดมาแล้วหรือไม่ถ้าชัวร์แล้วว่าทุกอย่างโอเคจึงตัดสินใจที่จะคุย สำหรับเพื่อนๆที่มีคนคุยอยู่แล้วในช่วงเดือนนี้อาจจะเป็นช่วงเดือนแห่งความลังเลไม่แน่ใจในตัวเองว่าควรจะคุยต่อหรือควรจะถอย ขอให้ฟังเสียงหัวใจของตัวเองให้มากๆถ้ายังรู้สึกลังเลก็อย่าเพิ่งถลำลึกออกไป แต่ถ้าเสียงหัวใจบอกว่าไม่ลังเลแล้วก็ขอให้เดินหน้าไปด้วยความระมัดระวังดวงความรักของคนมีคู่ ขอให้เพื่อนๆชาวราศีพฤษภ รวมถึงคนรักด้วยมีการเปิดใจพูดคุยกันให้มากหน่อยเพราะในบางสถานการณ์นั้นเพื่อนๆกับคนรักอาจเลือกที่จะไม่พูดเพื่อเป็นการปกป้องความรู้สึกของตัวเองแต่ในทางตรงกันข้าม การเลือกที่จะไม่พูดก็ทำให้ปัญหาไม่ได้ถูกระบายออกไป คนรักของเราก็จะไม่รู้ว่าควรทำอย่างไรเพื่อช่วยเราในการแก้ไขปัญหา นอกจากนี้ก็ขอให้ระมัดระวังเรื่องการหึงหวงหรือการจู้จี้จุกจิกกับแฟนมากเกินไปก็สามารถมีได้แต่ขอให้เพื่อนๆมีในปริมาณที่พอเหมาะพอควรนะครับ ดวงด้านการเรียนและการทำงานน้องๆชาวราศีพฤษภในเดือนนี้ผลการเรียนจะค่อนข้างกลางๆไม่ดีไม่แย่ วิชาที่ต้องใช้จินตนาการหรือความคิดสร้างสรรค์จะเรียนได้ผลค่อนข้างดีเช่นศิลปะดนตรีการแต่งเรื่องต่างๆวิชาการแสดงรวมถึงกิจกรรมที่ได้แสดงออกต่อหน้าผู้คนจำนวนมากจะได้ผลตอบรับที่ดีกลับมา ถ้าจะอ่านหนังสือควรเลือกอ่านวิชาที่เราชอบมากที่สุดเอาไว้ก่อน และที่สำคัญอย่าลืมติวให้กับเพื่อนๆด้วยก็จะช่วยให้คะแนนของน้องๆเนี่ย สูงและเป็นที่น่าพอใจมากนะครับ ดวงด้านการทำงานเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวราศีพฤษภที่ทำงานแล้วอาจจะเจอปัญหาที่ดูเหมือนจะแก้ไขได้อย่างยากลำบากแต่ไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่าเพื่อนๆจะสามารถใช้ความสามารถเฉพาะตัวในการคลี่คลายปัญหานี้ไปได้ แต่ถ้าปัญหาไหนหาทางแก้ไม่ได้จริงๆนะครับก็ขอให้ลองคิดนอกกรอบ อาจจะเจอทางแก้ที่ สามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างน่าเหลือเชื่อ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีลูกน้องในช่วงเดือนนี้ขอให้อย่าตามใจลูกน้องมากเกินไปหรือถ้าจะตามใจก็ขอให้ตามใจอย่างมีเหตุผล และก่อนจะบังคับลูกน้องให้ทำอะไรก็ตามควรที่จะมีการทำข้อตกลงหรืออธิบายให้ลูกน้องเข้าใจอย่างชัดเจนเสียก่อนจะช่วยสามารถป้องกันปัญหาความไม่เข้าใจในภายหลังได้นะครับ ดวงเรื่องอื่นๆขอให้เพื่อนๆระมัดระวังการบาดเจ็บทางร่างกายทั้งก่อนและหลังออกกำลังกายอย่าลืมยืดกล้ามเนื้อให้ดี ขอให้ระวังการทรยศหักหลังถ้าไม่จำเป็นอย่าเล่าความลับของเพื่อนๆให้ใครฟัง ถ้าจะให้ใครช่วยในเรื่องอะไรก็ตาม ขอให้คิดแผนสำรองเอาไว้ด้วยในกรณีที่คนคนนั้นเขาเกิดเปลี่ยนใจไม่ช่วยเหลือเราหรือช่วยแล้วแต่ไม่สามารถช่วยเหลือเราได้ตลอดรอดฝั่ง หรือไม่เช่นนั้นก็ควรที่จะทำทุกอย่างให้จบตั้งแต่ต้นจนจบไปเลย สรุปดวงโดยรวมของชาวราศีพฤษภประจำเดือนสิงหาคม 2565 ในเดือนนี้จะเป็นเดือนแห่งความกลืนไม่เข้าคายไม่ออก มีบางสถานการณ์ที่อาจถูกเข้าใจผิดจากคนที่ไม่รู้จักเราดีพอ ขอเพียงเพื่อนๆคิดดีพูดดีทำดีอย่างสม่ำเสมอความดีก็จะช่วยปกป้องเราเอง คำแนะนำที่อยากขอฝากเอาไว้ ไม่ว่าเพื่อนๆจะเคยทำอะไรผิดพลาดก็ตามในอดีต เมื่อโทษตัวเองแล้วก็อย่าลืมที่จะให้อภัยตัวเองด้วยเพราะเราทุกคนล้วนเคยทำผิดพลาดกันมาทั้งนั้น คนที่ไม่เคยทำผิดพลาดก็คือคนที่ไม่ทำอะไรเลย ให้อภัยตัวเอง อะไรแล้วก็แล้วไป แล้วไปเริ่มต้นใหม่จะดีกว่านะครับ ไม่ว่าดวงจะเป็นยังไงก็ตาม สิ่งที่กำหนดอนาคตของเราได้ดีที่สุดก็คือการทำวันนี้ให้เต็มที่นะครับ และเช่นเคย ผมขอฝากรายการเพื่อนดูดวง ดูดวงสบายๆสไตล์เพื่อนกัน เหมือนมีเพื่อนมานั่งดูดวงให้ถึงที่ เอาไว้ในอ้อมอกและอ้อมใจของเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆคนอื่นได้ดูด้วยนะครับ และขอให้เดือนสิงหาคม 2565 นี้เป็นเดือนที่ดีและปังปังปังสำหรับเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บาย